วันเสาร์ที่ สิบแปด
เมื่อช่วงค่ำวันที่สิบแปดมกราคมที่ผ่านมา
มกรานี้
พุทธบุตรธรรมยาตราจำนวนหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดรูปพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชน
ปลื้มเปรมปรีมีสุข ร่วมสร้างสม จุดประทีปสว่าง
ลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร
งามน่าชม
จำนวนมากได้เดินทางมาร่วมประกอบพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชาและบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี
วัดโบสถ์บน อุดม แหล่งบุญญา สวดมนต์บทธรรมจักร จิตผ่องใส
สด จันทสโรพระผู้ปราบมาร
สบายใจเบิกบาน
ในโครงการธรรมยาตรา
บุญหรรษา
กตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์
ทำใจหยุด ใจนิ่ง
พระมงคลเทพมุนี
ภาวนา
สด จันทสโรพระผู้ปราบมารอนุสรณ์สถานเจ็ดแห่งปีที่
สัมมาอรหัง แผ่ว กังวาน
สิบสาม
มาร่วมกันกราบคำ
ณ วัดโบสถ์บนบางคูเวียงอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีสถานที่เกิดด้วยกายธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่
ถวายประทีป ไปเร่งรีบ เบิกบาน ดังคำขาน
พระผู้ปราบมาร
สวดสดัดเชิญมหาปูชนียาจารย์
โดยได้รับความเมตตาจากพระครูปลัดสุวิทย์
ปลื้ม
สุวิชชาโภ
ศูนย์กลางกายนั้นเป็นที่หยุดใจของทุกท่านใจจะหยุดนิ่งสงบลงที่ศูนย์กลางกาย
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย นำพระธรรมยาตราหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด รูปและสาธุชนเจริญสมาธิภาวนา
ส่วนใจของเรานั้นให้เป็นใจที่วางเรื่องต่าง
อธิษฐานจิต ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์
ถ้าใจของเราวางเรื่องต่างลงได้ วางทุกสิ่ง แล้วใจของเราก็จะเริ่มนิ่ง
จากนั้นได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ
ใจที่ไปติดเรื่องต่างๆ
พระอุดมสิทธินายก รองเจ้าคณะจังหวัดนนทบุรี เจ้าอาวาสวัดบางอ้อยช้าง ท่านประธานสงฆ์ ได้น้อมนำพวงมาลัยถวายบูชา พระบรมสารีริกธาตุ และรูปหล่อพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร พร้อมทั้งได้นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่นายพรประสิทธิ์ เจษฎาภัทรกุล รองนายกเทศมนตรีตำบลปลายบาง จะได้กล่าวต้อนรับพุทธบุตรธรรมยาตรา นายวุฒิวิวัฒน์ สุนิมิตวงศ์ ผู้แทนผู้อำนวยการ สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนนทบุรี กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธี และได้รับเกียรติจากว่าที่ร้อยตรียุทธภูมิ จับจิต นายอำเภอบางกรวย เป็นประธานฆราวาส กล่าวเปิดงานพิธีจุดประทีป และในโอกาสนี้พระเดชพระคุณพระอุดมสิทธินายก รองเจ้าคณะจังหวัดนนทบุรี ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา ถึงความสำคัญของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร และโครงการธรรมยาตรา จากนั้นพระปลัดอนุวัฒน์ อายุวัฒโน เจ้าอาวาสวัดโบสถ์บนบางคูเวียง ได้นำกล่าวคำถวายประทีปเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา และบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร พร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์และพระเถรานุเถระก็ได้ร่วมกันจุดประทีปโคมเอก ก่อนที่คณะเจ้าภาพ พุทธศาสนิกชน และพระธรรมยาตราจะได้จุดประทีปยังความงดงามสว่างไสวด้วยแสงเทียนทั่วพื้นที่ที่พิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งการที่คณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนได้มาร่วมพิธีกรรมในวันนี้ ถือเป็นการบูชาบุคคลที่ควรบูชาอย่างสูงสุด แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีที่มีต่อมหาปูชนียาจารย์ และถือเป็นการประกาศพระคุณของท่านให้ชาวโลกได้ประจักษ์ว่า พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านมีความสำคัญต่อโลกเป็นอย่างมากจากนั้นคณะสงฆ์พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนทุกท่านก็ได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายและใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส
เจริญสมาธิ พร้อมเพรียงกันนะจ๊ะ
น้อมใจตรึกระลึกนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ไว้ที่ศูนย์กลางกาย
หลับตา เบา
ในการเชื่อมสายบุญกับท่านตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโยก่อนที่พระครูปลัดสุวิทย์
ๆพอสบายสบา ย
ท่านได้จำพรรษาอยู่ที่วัด
สุวิชชาโภ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย จะได้บรรยายธรรมเรื่องความสำคัญของสถานที่เกิดด้วยกายธรรม
จังหวัดนนทบุรี ใจพระเดชคุณหลวงปู่
อันเกี่ยวเนื่องกับพระเดชพระคุณหลวงปู่ที่ท่านได้ตั้งสัจจาธิษฐาน
ท่านก็ยิ่งวางเรื่องต่างๆลงได้ วางได้มากเข้า
ปฏิบัติธรรม จนบรรลุถึงพระธรรมกายณ
การปฏิบัติธรรมนั้นท่านปฏิบัติมา
อุโบสถวัดบทบนแห่งนี้
หลายพรรษา แต่ยังไม่เต็มที่
สำหรับกำหนดการโครงการธรรมยาตราปีที่ สิบสาม ของวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีดังนี้ เวลา สิบสี่ นาฬิกา พระธรรมยาตราและศรัทธาสาธุชน ร่วมกันประกอบพิธีถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์ หนึ่งร้อยแปด วัด ณ วัดบางปลา จังหวัดนครปฐมจากนั้นในเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาที คณะสงฆ์ร่วมกับพุทธบุตรธรรมยาตรา และศรัทธาสาธุชน ร่วมกันประกอบพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ณ อนุสรณ์สถานบางปลา อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม สถานที่เผยแผ่วิชาธรรมกายครั้งแรก โอกาสนี้จึงขอเรียนเชิญสาธุชนผู้มีบุญ ร่วมกันสั่งสมบุญใหญ่กับกิจกรรมธรรมยาตราในวันเวลาและสถานที่ดังกล่าว สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ